เพื่อนที่เคยแบบไว้ผมยาวนะฮะหรือว่ายังไว้ผมยาวอยู่ <laughs> อยากตัดผมสั้นไหมแบบ บางคนไว้เป็นสิบสิบปีนะของผมนี่เป็น10 ปีแล้วนะฮะหลายสิบปีละ บางทีบางช่วงเวลาถ้าดวง หรือบางปีที่จังหวะดาวมันเด่นในเรื่องของการเปลี่ยนลุค แล้วดวงมันดีขึ้นก็มีนะถ้าดวงมันเสริมเรื่องของภาพลักษณ์เรื่องของโงเ่เฮงนะครับ อย่างปีนี้นะฮะมันจะมีอยู่4ราศีนะฮะที่ ดวงไว้ผมสั้นแล้วมันดีนะฮะเหมือนมีแรงดึงดูดทำให้คนประทับใจทำให้มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นทำให้อะไรดีๆหลายๆอย่างที่มันติดขัดมันราบรื่นได้บ้างนะฮะ ด้วยเป็นตัวเสริมนะฮะเพื่อนก็ลองเข้าไป ดูในคลิปนี้ดูนะจริงๆวันนี้ผมยาว4ราศีผมยาว มี4ราศีผมสั้น และจริงๆมี4ราศีที่ คงเดิมนะฮะแต่อาจจะเปลี่ยนทรงนิดๆหน่อยๆได้ ก็มีนะฮะ โอเคนะครับ <laughs> แล้วผมก็ทำคลิปนี้ไว้เพื่อนๆก็ลองไปดูผมอยู่ทิ้งไว้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะมี4ราศีอะไรบ้างแล้วก็ บางคนอยากจะเปลี่ยน ทรงผมพอดีนะฮะไว้ผม บางทีเขาว่าผมสั้นเนี่ย ไม่ใช่ต้องแบบ skinhead นะ บางครั้งเราอาจจะไว้สั้นอยู่แล้ว แต่ปีนี้อาจจะ ไปซอยขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยคือให้มันสั้นลงนิดนึงก็ได้นะครับนี่คือสมมติว่าไว้ผมประบ่า อาจจะกลับมาไว้รองทรงนะหรืออะไรแล้วแต่นะฮะจะทรงโอปป้าอะไรก็ว่าไปนะ ก็ได้อยู่นะฮะโอเคครับเพื่อนๆครับก็ สวัสดีนะฮะ เราก็ วันนี้ดวงรายวันนะฮะตรงกับวันจันทร์นะครับ19 แล้วนะครับวันนี้เรื่องงามยามดีไม่มีนะทำอะไรก็ ระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยนะครับโดยเฉพาะนะฮะวันนี้ดาวหลายดวงยังมารุมมาตุ้ม อยู่ในตำแหน่งการงานของดวงเมือง และที่สำคัญคือมันจะมีดาว ที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุอุบัติภัยนะครับคือดาวอาทิตย์ กับดาวอังคารอาทิตย์เลข1ดาวอังคารเลข3ดาวคู่นี้พอมัน spark กันทีไรปุ๊บมันก็จะมี เรื่องของภัยร้าย ภัยรถ ภัยยานพาหนะทุกชนิด ภัยเกี่ยวข้องกับหัวร้อนอารมณ์เสียทะเลาะเบาะแว้ง หรือลงไม้ลงมืออะไรกันนะฮะรวมถึงเรื่องของฟืนไฟ ฉะนั้นเพื่อน ช่วงนี้ยังต้อง save เรื่องของ ร่างกายอารมณ์รวมถึงการเดินทางนะฮะคอยเช็ครถหรือสภาพรถหรืออะไรก็ตามดี แล้วก็หมั่นมีโอกาสทำบุญ สร้างกุศลเติมบุญกันบ้างเนาะมันก็จะได้ มีทั้ง ดวงโอเค บุญก็เสริมนะมันก็ มีโอกาสที่จะแคล้วคลาดปลอดภัยได้แต่ก็อย่าประมาทนะครับโอเคนะฮะวันนี้แล้วก็เรื่องของ เรื่องงามยามดีไม่มีนะฮะเรื่องของเลขและสีมงคลบ้างนะครับมีตรงนี้ฮะเลขแรกคือเลข9นะฮะ เลขต่อมาคือเลข4ครับ9 4 3 6นะครับ ส่วนเลขที่ไม่เด่น หรือว่ามักไม่ค่อยใช้นะฮะ คือเลข0นะครับส่วนสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือ สีเทานะฮะสีต่อมาคือสีเขียวนะครับ สีต่อมาคือสีฟ้านะฮะ แล้วก็สีสุดท้ายคือสีชมพูนะครับส่วนสีที่ เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้คือสีน้ำตาลนะฮะแล้วก็วัน มาละซ้ายขวาก็คือ ทิศทางซ้ายขวานะฮะวันนี้ให้เลือกฝั่งขวานะครับ ถ้าต้องเลือกทิศทางซ้ายขวา แต่ถ้าไม่มีเหตุให้ต้องเลือก ก็ไม่ต้องเลือกกันนะครับเราก็หรือว่ามีเหตุให้ต้องเลือกก็เลือกขวาแล้วกันถ้า เรารู้สึกมัน ตัดสินใจไม่ได้ซ้ายขวาก็ฝั่งขวาหรือถ้าตัดสินใจไม่ได้บนล่างวันนี้ให้เลือกด้านล่าง นะครับ บนล่างเลือกด้านล่างนะโอเคนะครับ แล้วก็ ในช่วงนี้นะฮะอย่างที่บอกว่าดาวพระจันทร์โคจรอยู่รวมกันในราศีมังกร มีทั้งดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์โอ้5ดวง ก็อย่างที่บอกนะว่าดาวแต่ละดวง มันก็มีบุคลิกหรือกิจกรรมอะไรของเขา ที่มันเอาไว้ทายหรือพยากรณ์นะฮะแต่นี่ดันมารวมกันนะฮะ5ดวงก็เหมือนกับ คน5คน ที่มีนิสัยแตกต่างกัน บางคนบางคู่ก็เป็นมิตรกันบางคู่ก็เป็นศัตรูกัน ดันมารวมกอดคอกันนะฮะอยู่ในราศีมังกร มันก็จะเกิดแรงกระเพื่อมหลายเรื่อง ในช่วงนี้กับหลายๆราศีเพราะว่า ใน5คนเนี่ยหรือดาว5ดวงเนี่ยนะครับ มันก็จะไปสร้างแรงกระเพื่อมเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องสุขภาพร่างกาย เรื่องอารมณ์เรื่องคดีความ หรือความลับเปิดเผยหรือเรื่องอุบัติเหตุหรือเรื่องป่วยไม่สบายนะครับนี่ฮะก็มันจะเกิดแรงกระเพื่อมช่วงนี้อะไรที่มัน กิ๊กกิ๊กกักมันก็จะ ทะลุนะครับเหมือนกับอะไรที่รอคอยอยู่ มันก็จะมีคำตอบ ไม่ใช่ว่าต้องมีข่าวดีหรือข่าวร้ายนะฮะคือบางอย่างถ้ามัน รู้สึกมันอึดอัดมันอัดอั้นมันยังไม่ชัดเจนสักทีมันก็จะชัดเจน มันก็เลยเป็นที่มาของการที่เราเนี่ยนะครับ เราจะทำอะไรก็ตาม จะหาคำตอบโอเคก็ตามเรื่องตามงานมันก็จะมีคำตอบ หรือถ้าจะตัดสินใจโอเคในช่วงวันสองวันที่ตัดสินใจมันก็จะเป็นการตัดสินใจที่เฉียบคม หรือรอคอยข่าวรอคอยคน ก็จะมีบทสรุปว่าควรรอหรือไม่รอ หรือข่าวสารมาจะให้ ทำหรือไม่ทำอะไรเงี้ยคือมันจะมีบทสรุปนะฮะเราจะได้ทำอะไรให้มันชัดเจนถูกไหมครับ อะไรที่มันกักกัก ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้รอลุ้นอยู่อะไรเงี้ยบางทีมันเหนื่อยใจ ฉะนั้นช่วงนี้นะฮะถ้าจะตามงานก็ได้ตามหนังสือก็ได้ยื่นเอกสารก็ได้ หรือทำอะไรที่ต้องทำของเรานะฮะก็สามารถทำได้นะฮะเผื่อมีอะไรที่ อยากทำส่วนตัวเป็นพิเศษอยากคิดอยากเจรจาอยากแก้ อยากคุยอะไรเงี้ยฮะนี่คือหรือต้องตัดสินใจ ก็เอามาทำในช่วงวัน2วันนี้ ก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับจังหวะดาวมันยังเสริมอยู่นะภาพรวมนะฮะแล้วก็ ในช่วงนี้ครับผมบอกเลยว่า อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ภัย เกี่ยวกับ ความผิดพลาดของคนนะฮะมันจะเริ่มหลุดกันง่ายขึ้นนะฮะฉะนั้นใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย ต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะ อยู่โรงงานอยู่อะไรก็ตามเราต้องตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยเนี่ยต้องแบบรัดกุมเลย เพราะดูทรงแล้วอาจจะมี เหตุอะไรแรงๆ หรืออะไรที่มาจากความประมาทนะฮะมันจะมีอีกนะครับไม่ใช่ว่า มันจบแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นภัย ที่เราจะเห็นรอบด้านจากนี้ไปจริงๆอย่างน้อยก็เป็นเดือนนะฮะ เดี๋ยวจะเห็นภัยทางรถหรือภัยทางยานพาหนะ เรื่องฟืนไฟ เรื่องการทำร้ายกันแรงๆ หรืออุบัติภัยจากยานพาหนะหรือการขนส่งการเดินทาง นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะฉะนั้นช่วงนี้เพื่อนๆต้อง รัดกุมรอบคอบแล้วก็ ระมัดระวังกันเอานะโอเคนะฮะแล้วก็ ในช่วงนี้สไตล์ ของการทำงานสไตล์ของการคุยงานนะฮะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งคือความลังเล อย่าลังเลนะฮะอะไรที่ลังเล เอายังไงดีโอ้โหคิดไม่ตกสักทีนะฮะ ผ่านมาครึ่งวันแล้วอะไรเงี้ยคือมันยังคิดไม่แตกคิดไม่จบ ระวังเรื่องนั้นผิดพลาดนะฮะพยายาม คิดอะไรให้รอบคอบแล้วก็ตัดสินใจให้ไว ผมเน้นข้อไวนะแต่ไม่ใช่แบบไม่รอบคอบนะฮะต้องรอบคอบแต่อย่าลังเลถ้าลังเลมันเสียหาย แล้วก็ช่วงนี้คนจะเซนซิทีฟมากนะฮะดาวพระจันทร์คือจิตใจ โคจรอ่อนพลังเรื่องโคจรเป็นประนะฮะใจเป็นประหมายถึง ใจหายน้อยใจนอย นี่แหละนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆต้อง ระมัดระวังอย่า ไปเล่นอะไรเยอะ สมมติเล่นกับแฟนแย่เพื่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมีคนน้อยใจถูกไหมฮะ ฉะนั้นพยายามจริงจังนะเมื่อดาวมันจะเล่นงานคนรอบข้างหรือคนรอบตัวเราหรือตัวเราเอง ให้ต้องน้อยใจให้คิดมาก ให้วิตกให้กังวล ฉะนั้นเราต้องสร้างความมั่นใจให้คนรอบข้างนะฮะสไตล์การทำงานสไตล์การอยู่บ้าน ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับงาน ให้กับคน แล้วก็พูดคำไหนคำนั้น หรือคอยให้กำลังใจนะครับกับคนรอบข้างให้ดีเป็นพิเศษ นี่คือสไตล์การใช้ชีวิตในช่วงนี้นะฮะแล้วมันจะเสริมให้เราเด่นขึ้นนะครับช่วยเหลือคนที่ควรช่วยเหลือ หนักแน่นมั่นคง อย่าเล่นเยอะ ให้กำลังใจกับคนรอบข้างเต็มที่ และใจเราช่วงนี้ก็อย่าวอกแวกนะฮะ มันจะมีเหตุให้แบบ มีเรื่องวอกแวกนะฮะในเรื่องของความรักในเรื่องของ การงานนะฮะอะไรช่วงนี้นะครับนี่คือสไตล์ของวันนี้นะครับควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรนะฮะ จริงๆเดี๋ยววันหลังจะเสริมเพิ่มนะฮะว่าช่วงนี้ เราควรทำหรือไม่ควรทำอะไรบ้างแล้วก็ วิธีทำให้ งานและเงินมันขยับดีขึ้นอะไรเดี๋ยวจะมีโอกาสเสริมไปเรื่อยๆนะฮะโอเคครับเพื่อนๆสุดท้ายครับในช่วงนี้นะครับ มุมดาวไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะฮะให้รู้ก่อนว่า พยายาม รีบเร่งสรุป ในเรื่องงานหรือต้องตัดสินใจอะไรให้รีบสรุปนะครับก่อน กลางเดือนหน้านะฮะเพราะว่ากลางเดือนหน้าไปแล้ว การตัดสินใจต่างๆบางทีมันไม่ทัน ผมก็เลยดูว่า ถ้าต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญนะตัดสินใจก่อน วาเลนไทน์นะฮะ มันจะเฉียบคมมันจะทันเวลาแต่ถ้า เลยวาเลนไทน์ไปแล้วบางทีหลายเรื่องมันจะไม่ทันนะฮะ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญ โอเคนะครับเพื่อนๆครับทำอะไรก่อนวาเลนไทน์อันนี้ทิ้งไว้ไกลๆนิดนึงเดี๋ยว เรามาโฟกัสเรื่องนี้ในเวลาต่อมาว่า มันเพราะอะไรแล้วเจอเรื่องอะไรนะครับ ขอบคุณ Super Thanks ครับเพื่อนๆครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเจอกันนะฮะทั้งคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ครับไม่ซีเรียส แล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member เป็นสมาชิกครับ จำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยก็จะมีคลิป แทรกเสริมดินเด็ดให้นะครับเพิ่มขึ้นอีกนะฮะโชคดีครับเพื่อนครับดูดวง2ราศีฮะ ชาวมังกรกุมภ์มีนครับเรื่องที่มังกรนะฮะวันนี้ กิจกรรมหน้าที่การงานหลายๆอย่างเพื่อนเตรียมตัวนะฮะ ผมเชื่อว่า 2-3 วันนี้ก็คือ เรียกว่าวันอาทิตย์จันทร์อังคารนะครับ3วันนี้นะฮะ มันมีเหตุต้องทำอะไรใหม่ๆมีข่าวดีที่รอคอยมีภารกิจเสริมเพิ่มหรือว่ามีผู้ใหญ่ มอบหมายหน้าที่เขารับผิดชอบหรือมีไอเดียที่อยากทำอะไรส่วนตัวหรือได้ลงมือทำบางส่วนไปก่อนแล้ว นี่คือจังหวะดาวที่เด่นนะครับในช่วงนี้ ข้อดีข้อสำคัญระยะนี้ คือการเจรจาติดต่อต่อรอง การซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกแม้แต่การ ทำกิจกรรมส่วนตัวของเรานะฮะก็จะประสบผลสำเร็จครับฉะนั้น ช่วงนี้มุมดาวในเรื่องของ งานการแก้ปัญหาการเดินทางการ ไหว้วานให้ใครช่วยเหลือนะฮะหรือว่าแม้แต่บางทีกิจกรรมอะไรที่นอกเหนือจากงานประจำก็สามารถทำและทำได้ดีครับไอเดียบางทีมีการลงทุนก็ได้กำไร มีการคิดวางแผนอะไรก็ตามก็ต่อยอดได้ บางอย่างทำออกมาให้เป็นรูปธรรมในช่วงนี้ยังได้นะฮะ คือมันเป็นวันแห่งการริเริ่ม เริ่มต้นลุยคุยจัดการสะสางหรือลงมือและตัดสินใจ ต่อมาเรื่องเงินทองครับช่วงนี้ค่าใช้จ่าย หลักๆคือบ้านและครอบครัวนะฮะค่าใช้จ่ายจุกจิกมาค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงมาค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็น ค่าใช้จ่ายฉุกเฉินฉับพลันก็มานะฮะฉะนั้นก็เตรียมการนิดนึงคือ เรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ มันดีอันตรงที่แต่ละเรื่องเราวางแผนบางส่วนไว้ก่อนแล้วแล้วเราก็พอจะมี เงินหมุนแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยด้วย นั่นเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ซื้อช็อปหรือว่าชำระ ก็สำเร็จ มูดาวต่อมานะฮะ การแก้ปัญหาเกิดเพื่อนมีปัญหาอะไรที่ต้องคิดทำเคลียร์แก้ ก็สามารถทำและทำได้ดีมุมดาวข้อหนึ่งที่เห็นและเด่นชัดคือการเดินทาง ระยะสั้นถ้าจะไม่ต้องเดินทางไปไหน ทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไรกับใครนะฮะโอเคครับก็ ดวงมีเกณฑ์สำเร็จนะฮะภารกิจต่างๆน่าพอใจ บางครั้งอาจจะต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากสิ่งที่เราอยากทำก็สามารถทำได้ดีฮะหมุนเงินได้แก้ปัญหาการเงินดีทำการตลาดสำเร็จ ความรักโสด มีคนชอบหรือชอบใครช่วงนี้คุยใกล้ชิดสนิทได้ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักเด่นนะฮะ พึ่งพาไหว้วานให้ช่วยเหลือได้แต่ตอนนี้ผมมองว่าเผลอๆอาจจะมี เรื่องที่เราต้องไปช่วยเหลือแฟนหรือภารกิจต่างๆของแฟนเราค่อนข้างจะ ยุ่งๆช่วงนี้เราพยายามดูแลใกล้ชิดนิดนึงนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะนอนไม่พอท่านเนวสวครับอันเนี้ยท้องผูกท้องเสียกรดไหลย้อนมาเรื่องของอาหารการกินเลยครับดูแลเรื่องอาหารแบบเป็นพิเศษครับขีดเส้นใต้นี้ได้นะฮะเพราะว่ามันจะมีเหตุให้ป่วยเรื่องของช่วงกลางลำตัว ต่อมาลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับ ช่วงนี้มุมดาวดีนะฮะมีการขยับ หรือว่ามีอะไรที่เราเห็นความเติบโต หรือไหวพริบดีขึ้นมีข่าวดีๆที่เราชื่นใจนะฮะเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าเข้มหรือจัดเต็มได้นะครับต่อมาชาวราศีกุม ภารกิจต่างๆการเดินทางเด่นการแก้ปัญหาการเคลียร์เรื่องสำคัญ มีความคืบหน้าการเดินทางไปไหนมาไหนถือว่าน่าพอใจเผื่อ จำเป็นนะครับต้องทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษก็สำเร็จนะฮะจังหวะดาวเด่นเรื่องงานแก้ปัญหาเจรจาต่อรองพูดคุย หรือจัดการเรื่องสำคัญก็ถือว่าน่าพอใจมุมดาวอย่างหนึ่งฮะที่เห็นและเด่นชัดนะครับคือการทำเรื่องสำคัญนะครับ วันนี้เหมาะการทำเรื่องสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินหรือเรื่องส่วนตัวบางทีมีนัดหมายทำอะไรก็ตาม หรือเดินทางไปไหนนะฮะวันนี้ก็เป็นวันแห่งการทำงานเชิงรุก และ ข้อสำคัญเพื่อนเตรียมตัวนะฮะผมเชื่อว่ามันจะมีสิ่งหนึ่งที่ เราจะเจอคือ คำว่าปุบปับฉับพลันมันจะมีเหตุอะไรที่ปุบปับฉับพลัน ต้องคิดต้องเคลียร์ต้องแก้ แต่ว่าผลลัพธ์ดีมีเหตุให้ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็แก้ปัญหาได้มีเหตุให้มีเรื่องที่นอกเหนือจากที่เราคาดการณ์หรือว่าที่เราวางแผนไว้ แล้วเราก็แก้เกมแก้ปัญหาได้ด้วยดีจบสวยงามแล้วก็เรื่องเงินทองนะฮะค่าใช้จ่ายฉุกเฉินมา ค่าใช้จ่ายฉับพลันมาค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงมา ฉะนั้นช่วงนี้มันก็จะเจอเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะครับที่ค่อนข้างจะยุ่งๆหน่อยนะฮะแต่ก็ยังดีที่ เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆหรือสิ่งที่เราต้องทำ ก็ดูแล้วนะครับเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะ ให้สบายใจได้ว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายและเรื่องสำคัญต่างๆนานา มัน มีเงินหมุนทันเวลามีโอกาสได้ซื้อของถูกใจหรือซื้อของที่ได้ของดีราคาที่พอใจและการค้าขาย สามารถทำกำไรพิเศษได้มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะฮะหรืออย่างน้อย มีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นนะฮะ มุมดาวสุขภาพร่างกายช่วงนี้เตือนเป็นหวัดเป็นไข้ร้อนในเจ็บคอผ้าในวัยสวครับอาหารการกินทำให้ป่วยนะครับ ท้องอืดท้องเฟ้อลมกดแก๊สเยอะบางทีนอน ก็จุกเสียดในท้องนะครับช่วงนี้อาหารการกินมันจะย่อยยากขึ้นฉะนั้นอะไรที่ เรารู้ว่าย่อยยากก็ save ร่างกายนิดนึงนะครับ มุมดาวการเดินทางระยะสั้นเด่นนะฮะ มันจะมีเหตุให้เดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับแล้วผลลัพธ์ถือน่าพอใจความรักคนโสดอยู่นี่ชอบใครคุยครับ สานความสัมพันธ์ต่อเนื่องในช่วงนี้ได้หรือว่านี้พอจะคุย เรื่องสำคัญกับแฟนได้นะฮะส่วนคนง่ายๆคือคนที่เราชอบนะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักในช่วงนี้ดวงแฟน ถือว่าเด่น ให้โชคให้ลาภหรือบางทีจะวานให้ช่วยเรื่องสำคัญก็ยังถือว่าน่าพอใจฮะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงระยะนี้ ระวังป่วยไข้ไม่สบายเล็กน้อยหรือมีเรื่องห่วงกังวลเล็กน้อยแต่ภาพรวมก็ยัง ถือว่าวิธีการคุยการจัดการเรื่องสำคัญอะไรก็ตามก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะ ข้อหนึ่งที่เห็นและเด่นชัดครับระยะนี้คือคนฮะช่วงนี้ระวังเรื่อง คนขัดแข้งขัดขาขัดคอหรือคนทำให้เราอารมณ์เสียเล็กน้อยชนิดต้องใจเย็นๆฮะในการคุยกับคนแต่เรื่องงานไม่น่าห่วงครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเติมอย่างนะครับในช่วงนี้ระวังป่วยไข้ไม่สบายเสน่ห์เสื้อผ้า เน้นทูโทนสองสีไว้ให้เด่นไม่น่าฮะเน้นความสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมช่วงนี้ ยิ้มแย้มแจ่มใสไว้นะครับต่อมาชาวราศีมีน เรื่องของภารกิจหน้าที่การงานมาเลยครับโปรเจกต์ใหม่ หรือหน้าที่ความรับผิดชอบ แบบชั่วคราวนะหรือว่า ต้องแก้ปัญหาให้ใครด่วนนะครับ คือช่วงนี้อะไรนี้ที่ทำงานดูไม่ค่อยลงตัว แต่ว่าเขาจะวานให้เราช่วยบางเรื่อง หรือมีคนขอร้องขอความเห็นใจขอความเมตตาให้ช่วยเรื่องต่างๆ ซึ่งถ้าดูโดยรวมนะฮะ ภารกิจหรืออุปสรรคหรือว่าอะไรที่แบบกังวลไม่สบายใจ เดี๋ยวมีทางแก้ทางออกเสมอก็ให้สบายใจได้ มุมดาวการทำงานเชิงรุกเด่นเผื่อเพื่อนๆต้อง ทำงานนะครับไปไหนมาไหนหรือทำกิจกรรมอะไรสำคัญสำคัญก็ถือว่าน่าพอใจนะครับก็เลยมองว่าชาวราศีมีนภารกิจต่างๆหลากหลายอย่างในช่วงนี้นะครับสามารถขยิบจับขยับขยายทำได้ดีโดยเฉพาะเรื่องของเงินทอง มีข่าวดีเรื่องเงินฮะได้ซื้อของถูกใจหรือ มีการค้าขายมีกำไรพิเศษ มีดวงโชคลาภฟุกๆนะครับผม เชื่อว่าราศีมีนนะครับในช่วงอย่างน้อยนะครับ จากนี้นะฮะไปจนถึงประมาณช่วง เดือนหน้านะฮะมันต้องมีโชคแน่ๆมีคนช่วยเหลือแน่ๆหรือถ้าเดือดร้อนเรื่องเงินทองอะไรก็ตามมีทางแก้ทางออกแล้วก็มีผู้ใหญ่เมตตาบางทีมีช่องทางการหาเงินพิเศษ ก็เลยเรียกว่ามองว่า โชคลาภมันมาเป็นทั้งเงินทองหรือทรัพย์สินนะครับ แล้วคนช่วยเหลือนะฮะช่วงนี้ถ้าทำอะไรก็ตามเหนื่อยท้อล้าอย่าคิดคนเดียวบางอย่างอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากใครจะช่วยได้หรือคนเคยช่วยเหลือสามารถกลับมาช่วยเหลือได้อีกนะครับรวมถึง เรื่องของ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีมงคลนะฮะใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส หน้าตาเบิกบานแล้วก็เรียกว่าแต่งหน้าดูสบายตานะฮะ อีกอย่างหนึ่ง ระยะนี้เรื่องของแฟนความรักนะฮะคนโสดโอ้ช่วงนี้ดีฮะ แบบชอบใครคุยกับใครคนรู้สึกดีชอบคุยแล้วมันแบบสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ส่วนคนที่มีคุยแฟนแล้ว ดาวความรักเด่นนะฮะมีดวง ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีแก้ปัญหาระหว่างกันได้อะไรที่ไม่สบายใจ หรืออึดอัดอะไรสิ่งใดก็ตามนะครับเดี๋ยวมีตัวช่วยเดี๋ยวมีทางแก้ทางออกมีวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ดีนั้นให้สบายใจได้ฮะภารกิจต่างๆที่ เราเหนื่อยท้อล้าไม่สบายใจเคลียร์ได้หมดนะฮะแฟนกับเราพึ่งพาอาศัยกันได้ มุมดาวต่อมานะครับ ในระยะนี้นะ มันมีดวงผมเรียกว่า ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะฮะช่วงนี้ดวงเสริมนะครับบางที อยู่ใกล้ชิดทำให้เรามีพลังใจเราจะเห็นการเติบโตทางความคิดไอเดียปัญญาหรือวุฒิภาวะที่เติบโตไวขึ้นนะฮะช่วงนี้จริงๆดวงเราผู้ใหญ่เมตตานะพยายามทำอะไรก็ตาม คุยกับผู้ใหญ่ปรึกษากับหัวหน้าหรือทำอะไรที่ เราอยู่ใกล้ชิดกับคนที่สามารถช่วยเหลือเราได้ฮะ ทีมันจะมีเรื่องดีๆชื่นใจมีปัญหาอะไรก็ตามจะมีคนช่วยได้ทันเวลา แล้วก็ เรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าครับเน้นสีเข้มๆใบหน้าเข้ม หรือจัดเต็มได้สุขภาพร่างกายนะฮะกดแก๊สเยอะครับร่างกายทุกเพศทุกวัยฮะอาหารเนี่ย ตัวทำให้ป่วยครับตัวทำให้ป่วยเลยฮะท้องผูกท้องเสียกรดไหลย้อนดูแลเรื่องอาหารการกินดีนะครับโชคดีครับมีความสุขมากนะฮะเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ